สวัสดีครับ วันนี้จะให้มาดูปืน <laughs> ลูกค้าสร้างงานปานินครับ ยิงไม่เกิน สองคู่ ผมทำตอนแรกทำให้สามสี่สามคู่ ตอนนี้เขาเปลี่ยนจะมายิง สี่ถึงห้าคู่ แก้ได้ครับ แต่มันบางไปนิดนึง ไม่บางนะ ถ้าขึ้นรูปแล้วนะก็น่าจะจัดอยู่ น่าจะสวย ลงตัวพอดีเป๊ะ ยังดีครับที่ไม่ได้รีดท้ายให้มันบาง ใส่ลูกไม่ยากครับ โอเคครับ ยังสวย ยังสวยอยู่ครับ <laughs>